จบศึกซุปเปอร์เล็กแฮกเกอร์ตี้นะครับก็มีคู่รออยู่แล้ว เขาคนนั้นคือนิโคคาริโลครับล่าสุดเนี่ยในเว็บไซต์ของ ONE ได้อัปเดตข่าวเกี่ยวกับนิโคคาริโลครับบอกว่านิโคเป็นคนประกาศแหละแต่ดูทรงดูเชิงแล้วจะเป็นการโยนหินถามทางซะมากกว่าครับหรือว่าอาจจะเป็นการเกริ่นเปรยเปรยปลายปลายเอาไว้ว่าผู้ชนะระหว่างซุปเปอร์เล็กและก็โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ที่หนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์คนชนะก็จะรอป้องกันแชมป์กับนิโคคาริโลผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งครับพูดอย่างนี้เดี๋ยวเราไปดูอันดับ ranking ของรุ่นนี้กันก่อนเลยนะครับจริงๆแล้วก็เป็นการลัดคิวขึ้นมาของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแล้วครับขออนุญาตขึ้นไปต่อยหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะเพราะว่าซุปเปอร์เล็กเองเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับก็มาต่อยพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเลยจะชิงแชมป์ของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ครับแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทแล้วก็คิกบ็อกซิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ถ้าไล่ตามอันดับตรงนี้นิโคคือผู้ท้าชิงอันดับหนึ่งครับอันดับสองก็คือน้องโอฮาม่ามวยไทยอันดับสามฟิลิเป้โลโบที่แพ้โจนาธานแฮกเกอร์ตี้ล่าสุดนะครับแล้วก็มีเสมาเพชรซึ่งตรงนี้บอกแล้วว่าก็น่าจะลำบากพอสมควรสำหรับเส้นทางของเสมาเพชรแฟร์เทคนะครับเพราะว่าตัวใหม่ๆที่เข้าไปก็อาจจะได้ฟัดกับเสมาเพชรหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับอย่างล่าสุดที่หลายคนได้ดูนะไม่ว่าจะเป็นพวกเคียมรันหรือว่าโอ้โหนาบิลเองนะครับถ้าเข้ามาสู้ใน ranking รุ่นนี้ลองต่อยกับเรียมเฮริสันเป็นไงลองต่อยกับเสมาเพชรเป็นไงหรือว่าสู้กับฟิลิเป้โลโบอันนี้ก็น่าจะมันน่าจะสนุกนะครับแต่ว่าถ้าหากส่วนสูงที่ใกล้ๆกันอย่างพวกนิโคคาริโลตรงนี้มาดูครับว่าคนที่เซ็นสัญญาเข้าใหม่จะสั่นสะเทือนวงการได้มากนักสักแค่ไหนเดี๋ยวพูดถึงนิโคคาริโลกันต่อครับที่บอกว่าจ่อรอชิงแชมป์รอขึ้นไปท้าชิงแชมป์นะครับคนที่จะยืนอยู่บนจุดสูงสุดของรุ่นมวยไทยแบนตัมเวทนิโคเนี่ยตอนนี้อายุเพิ่ง ยี่สิบห้า ปีนะครับเขาเป็นผู้ท้าชิงเบอร์หนึ่งของรุ่นแบนตัมเวทล่าสุดเขาเอาชนะ ที เค โอ สายฟ้าผ่าเสมาเพชรแฟร์เทคครับศึก ONE Fight Night ยี่สิบสามทำให้เขานะครับชนะติดต่อกันแล้วแบบไม่ครบยกนะสี่ไฟท์เขาเองก็คว้าโบนัสด้วยนะครับโดยเป้าหมายต่อไปครับก็คือโอกาสที่จะได้ขึ้นชิงแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นแบนตัมเวทหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ในอนาคตนะครับเจ้าตัวก็เฝ้ารอไฟท์หยุดโลกที่จะถึงนี่แหละครับระหว่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้และก็เครื่องจักรแห่งการเตะครับซูเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าในช่วงเดือนกันยายนนี้นะครับก็รอดูคนชนะไฟนี้จะได้เจอนิโคคาริโลครับวันตีข่าวแบบนี้ผมว่าชัวร์แล้วนะครับรอชิงแน่นอนสำหรับทางนิโคคาริโลนะฮะถ้าจะเอาคนไหนมั่วๆมาสู้อีกผมว่าก็อูน่าจะปวดหัวเลยนะครับสำหรับคนที่เข้าไปใน ranking เนาะอุตส่าห์ไต่อันดับขึ้นไปจนถึงอันดับหนึ่งแล้วยังไม่ให้ชิงอีกอย่างเงี้ยก็น่าน้อยใจเหมือนกันแต่ก็ต้องรอดูครับว่าใครจะคือคู่ต่อสู้คนต่อไปของนิโคคาริโลครับก็ถือว่าเป็นการอัปเดตข่าวแล้วก็น่าจะชี้ชัดเปรยๆมาแล้วว่านิโคคือคนที่จะได้สู้กับผู้ชนะระหว่างโจนาธานแฮกเกอร์ตี้แล้วก็ซูเปอร์เล็กครับกดไลค์กดติดตามครับคุณจะไม่พลาดข่าวสารวงการมวยใหม่ๆจากทางเราครับนี่เป็นข่าวอัปเดตที่นำมาฝากกันครับน่าจะแน่นอนรอดูได้เลยครับหลังจากจบศึกโจนาธานแฮกเกอร์ตี้แล้วก็ซูเปอร์เล็กครับ